เฮ้ย กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาสุหมองสุบอนสุขุสุคนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพอกับซ่องชะนีป่าพี่น้องเอ้ยบุกบ้านบ่าวต่ายพี่น้องมานี่หากนมาฮอดเดียวนี่แหละพี่น้องหากนถอดหมวก โอ้ย มาฮอดเดียวนี่ก็สิให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมนำกัน ว่า ตอนนี้ก็แบบน้ำขึ้นแล้ว โอ้พี่น้องเลี้ยวลงไปแล้วสิเห็นน้ำ นี่พี่น้อง นี่ เลี้ยวลงไปก็สิเห็นน้ำบากหลายๆนี่นะพี่น้องนะ อืม น้ำขึ้นว่าสันเขาเจ้าว่าขึ้นตั้งแต่เมื่อเช้านี่ตอนนี้กำลังสิท่วมหนทางนะพี่น้อง น้ำเซกำลังแง่ขึ้นมา มาท่วม ขึ้นเรื่อยๆว่าสัน ว่าตายก็บ่ได้อยู่ดอกเพิ่นไป เพิ่นไปใส่มอง จักเพิ่นไปใส่มองอยู่ทางใดเฮาก็บ่ทันได้ บ่ทันได้ถามน้องเขาซ้ำ เฮาก็มาฮอดแล้วก็มาเลย อันนี้สิเฮือน เฮือนบ้านพ่อปานินพี่น้อง พ่อปานินเฮาก็บ่ได้เข้าไปทางในดอกพอมันเฮือนเพิ่นมันมีน้ำค้ำ มันหงเต็มเลย นะพี่น้อง ห้องหนึ่ง เพิ่นก็ ห้องหนึ่งเนาะ อันนี้ก็สิเป็นเฮือน เฮือนครัวเพิ่นบ่เอ้ายังบ่มีเฮือนครัวพี่น้องเอ้ย ยังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ตาราง นะพี่น้อง ทางนี้ก็บ่ทันได้ม้างลงซ้ำ ซ้ำซ้ำเฮามาเฮ็ดให้หั้นแหละพี่น้องเอ้ย ยังอยู่หม้องเก่าคือเก่า จักเขาเจ้าไปใส่บ่เห็น ยังเฮ็ดกินครัวอยู่ตารางอยู่ น้ำขึ้นหลาย อืมขนาดพี่น้องความเปื้อนมันสิเป็นน้ำเค็งน้ำค้ำว่าซั่น น้ำก็ขึ้นมาเลย ว้าตอ แต่เก่าเฮามาก็สิบ่เห็นน้ำนะพี่น้องเอ้ย มาผู้บ่าวตายมาแล้วพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
น้องบิวสิไปไสลูก ไปเบิ่งตึกสะดุ้งอยู่ไสน่ะ ขวมน้ำไปฝั่งเบิ่งนะ เออมาแต่ไสเด้ พากันมาแต่ไสน่ะ
พัดใส่เบ็ด
โอ้ได้อยู่ป่าน่ะ
ได้อยู่บ่หลาย
โอ้โดยอันนี้พอน้องปานินพี่น้องเอ้ย
สบายดี
<laughs> เพิ่นพากันมาแต่ใส่เวท
มาแต่ใส่เบ็ดได้ปลาดุกท้องทำโตนแหละ
โอ้หน้ามันหลายเนาะ
น้ำลาย
แม่น บ่ตาจะมาแต่ไสน่ะ
มาแต่ใส่มองสบายดีพี่น้อง
ได้อยู่ใส่มองน่ะ
หากระใส่แล้ว
หากระใส่แล้วเดี๋ยวนี้
ติดช่องตู้แหละ
<laughs> เออยายเด้
ยายเป็นยังตึกสะดุ้ง
ตึกสะดุ้งอยู่ใส่น่ะ
นี่ตึกสะดุ้งอยู่นี่
โอ้อยู่ทั้งพี่บ่
แม่นซึ่งกับเพื่อนเลยอุ้ยนี่
โอ้สึกกับเพื่อนไอ้อุ้ยน้ำขึ้นบ่มื้อนี่
แม่นน้ำขึ้นหลาย
หรือหรือว่าขึ้นตั้งแต่เมื่อก่อนพอ
ถ่วมบ่ฮักก็ขึ้นเมื่อคืนนี่ถ่วมทาง
โอ้ฮักก็ขึ้นเมื่อคืนนี่
แม่น
โอ
น้ำขึ้นหลาย้เขาก็เลยไปใส่มอง
เออเพิ่นก็เลยไปใส่มอง
ก็ก็ถืออยู่ได้ผัวเขาใส่เขาใส่ใส่ใส่ไปแล้วแหละมัน
อืมได้ยินได้ยินข่าวว่ามีปลาแห้งขายบ่
โอ้ <laughs> ยายยายเพิ่นย่างไว้เพิ่นว่าเที่ยแม่นฝากลูกเพิ่นเพิ่นว่า
อืม มาตายก็มาฮอดเฮือนไปที่เรียบร้อยพี่น้องเฮาไปนำเลย เอา ทางในโบกแล้วแหละ โอ้ ทางในโบกแล้วเป็นที่เรียบร้อย ยายก็ไปตึกสะดุ้งพี่น้องเอ้ยบ่มีไผอยู่เฮือน ยายพลาดบ่เมื่อวานนี่
แม่นแหละ
เล่าอันนั้นอยู่ ย่างอยู่
ย่างเมื่อคืนนี่
โอ
ย่างเมื่อคืนนี่ควันอุควันเอา
้ ย่างเมื่อคืนนี่แต่ได้ซักยาให้เราอยู่บ่
แม่ ซักแล้ว
โอ้ยฮักกะล้มเมื่อใด
เมื่อวานนี่เพิ่นพละซื่อ้
โอ เพิ่นพลาดว่าซั่นเมื่อวานนี่พี่น้อง หลังจากบ่าวต่ายมา ก็ได้หับข่าวเลยพี่น้อง ยายไปตึกสะดุ้ง สะดุ้งแล้วก็ พลาดทั้งใช้สิพลาด
แม่นแหละเพิ่นพละ
คือบอกว่าเออเพิ่นบ่มน้ำทางในแต่เอามามาไว้ข้างนอก อื
อุ้ยเป็ดกระมวนเลย
ม สามสิริเลย
เมื่อคืนนี่เอาน้ำเขาจนเต็ม
อืม
ดินเขาโยก
อันนี้มันก็โยบลายเติบ
แม่ มันสิขนดินเขามาใส่อีก
อืม ทางในก็เรียบร้อยแล้วยังเหลือแต่เทเนาะ
แม่ทั้งนี้กระโบกแล้วแล้ว
ทางใน
อืม
อู้พี่น้องทางนี้ก็สาบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ โอ้โอ้โอ้ ยังเหลือแต่สามด้านเนาะกระยามัน
แม่ยังเหลือแต่ฝั่งนั้นก็ข้างหลัง
คอแทนได้เทคานเนาะบาตาจะว่าเด้
แม่นแหละแม่นแหละ ได้เทพื้นก็
ได้เทพื้นก็ดีแล้ว
ดีใจแหละ
ก็อยู่ได้แล้วเนาะ
แม่นถ้าเฮาบ่ได้
เฮาก็เอา
ถ้าเฮาบ่ได้สามเฮาก็สิอยู่ได้
กุ แม
ประตูเฮาก็เอาสังกะสีอัดไว้ก่อนก็ได้
น โอ้ คือสาบคนเดียวมื้อนี่
พอน้องบิวยังเก็บคือเก็บของน้ำท่วม
<laughs>
น้ำท่วมบนบนเพิ่นอยู่
โอ้ยอยากไปเบิ่งตอนนั้นเด้
เดี๋ยวหน่อยสิพาไปยามมอง
เออ
แม่น
พาเต็กไปเบิ่งหน่อยเด้อเก็บเครื่องเก็บของน่ะ
โดย
เดี๋ยวคือนางบิวว่าเมียนไก่ว่าซั่น
อ้า
ไก่ก็ไก่ก็เต้นขึ้นแต่ง้ออยู่ตะโกอยู่ในกรงไม้
พาสนีไปเมียนเมียนไก่ซอยพ่อน้องบิวแน่
<laughs> น้องลิงอ่าน้องลิงเป็นคนเฮ็ดพี่น้องเอ้ย น้องลิงก็ซอยมือเนาะน้องลิงก็ขยันน้องลิงคิดฮอดน้องบิวอยู่บ่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวต่ายเด้อพี่น้อง
<laughs> แกงหัวว่าซั่นพี่น้อง
ครับขอบพระคุณ
จะว่าคิดฮอดอยู่บ่จักแล
สามพันปลายแล้วขอบคุณต้องขอบคุณ
โดย
เอฟ ซี เนาะ
โดย
ที่เพิ่นเข้าไปติดตามรับชมช่องบ่าวต่าย
พี่น้องมื้อนี้พาน้องนัดบุกบ้านบ่าวต่าย ป้า
สวัสดีพี่น้องสวัสดีอีกรอบพี่น้อง
โพดโพ หากะมาเมื่อวานค่ำๆมื้อนี้นะคุ้มให้สนี่พามาอีกเลย โพดโพเนาะ
จริงมาว่าอะไรซะนี่โอ๊ย
ที่จริงน่ะสนี่บ่ได้อยากมาเด้อมื้อนี้น่ะ น้องนาดคุ้ม คุ้ม บ่เห็นหน้ากันมื้อหนึ่งบ่เห็นหน้ากันคืนหนึ่งว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่าวต่ายหากะมาเมื่อวานนี้มื้อนี้น้องนัดชวนสนี่มาโอ๊ะสนี่ว่าสิไปอยู่บ่ เราหากะเมื่อเมื่อวานนี่ว่ะ ไปไปเพิ่นว่า
นี่ ไอ เอฟ ซี เพิ่นแน
กะอย่าเฮาเอาความจริงมาเว้าสู่
่
เอฟ ซี ฟังพี่น้องเอ้ย ความจริงเลย สนี่กับเผาคนเลย แบบเจาะๆเลยพี่น้อง
ย่องย่องยังเผาคนได้พี่น้อง
<laughs> เผาความจริงให้อัน เอฟ ซี ฟัง ป้าตัวสาบผู้เดียวเนาะ แล้วก็มาซอยจนแล้วได้พี่น้องเอ้ยผู้นี้ก็ได้
เพราะว่า ถ้ามาแต่ใส่หม้องเราก็สีสับสวยไปเลย
โอ้โดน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 
ก็พอเป็นอยู่ แต่ก็ยังบ่คล่องแคล่วเลย
เป็นอย่างเนี่ยนี่ อ๋อลงคลิป อืมคือตัดรูปก็เป็นแหละบ่
โอ้
โกฮัสนี่ได้นี่
<laughs> แม่นเก่งกว่าสนี่อีกได้พี่น้องตัดรูปเป็นบ่าวตาลสุดยอดเลย เมื่อวานนี่ยายอันยายย่างก็บ่ได้ถ่ายบ่ ยายย่าง
เนี่ยต้องเล่นอยู่หัว
เก็ดปลาอยู่เทิงหัวผู้ย่านแต่เขาบอกว่าไปหาปลามาบ่าวตายก็ป้าโพดโพ
อย่าหัวนะ
ส่งบ่าวตายแต่ละโตพี่น้องบ่อยากให้เว้าอยากให้ว่า
ใส่ไปป่าพี่น้องเลย
ขาดจนบึดโพ
ทางนี้ก็ยิบจนบ่มีบ่สิยิบ
ป้า
จะได้จะได้พี่น้องที่ว่ามันเป็นไฮไลท์บ่แม่นพี่น้องเอ้ย
จะแม่นยิบยุ่มทั้งนั้นทั้งนี้เนาะบ่าวตายจ้าเนาะ
นุ่งไปป่าไปดงก็ใส่แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่าแบบใส่ไปป่าไปดงเพิ่นว่าต้องใส่แบบนี้บ่าวตาย
ถ้าสิใส่ตัวใหม่ก็เสียดาย
แม่นแพงต้องใส่แต่ตัวเก่าๆ
กลัวเฮาบ่ค่อยมีหลาย
แม่นเพิ่นประหยัดพี่น้อง
ครับยังดี เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้พอได้ใส่ได้ถือเนาะ
แม่น
จะได้ก็ขอบคุณเด้อ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เป็นกำลังใจให้บ่าวต่าย
เฮือนกะ เฮือนกะใกล้สิแล้วแล้วบ่าวต่ายก็ดีใจนำบ่าวต่ายเนาะพี่น้องเนาะ
โดย ดีใจหลาย
ต้องขอบคุณเพิ่นเร็วๆด่วนๆอืม
ขอบคุณเพิ่น
จังไดก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่
ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดีนำ
ผู้ใหญ่ใจดีนำที่เมตตาและก็เบิ่งแยงครอบครัวบ่าวต่ายมาตลอด
ที่ส
ที่อุปถัมภ์คำสู้
ตั้งแต่บ่าวต่ายบ่มีหยังจักดีเลย
ที่อุปถัมภ์คำสู้บ่ตายมาเหาะ
แม่น ที่อุปถัมภ์ค้ำสู้บ่าวต่ายมาตลอดเด้อ
แล้ว
จนฮอด
พี่น้องเอ้ย
ก็มาจนมาฮอดมื้อนี้
มื้อนี้เนาะ
จนมาฮอดมื้อนี้ บ่าวต่ายก็ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย
เราบ่ค่อยเก่งเนาะแต่ก็ซำ
แม่น
แม่น
นี้ก็โอเคแล้วขอบคุณเพิ่นอีก
จังไดก็ให้ร่ำๆรวยๆเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นเศรษฐีพันล้านเด้อพี่น้องเด้อ
น้องนัด
เด้อนี่สิเว้า
โดย
อันลิน ลินไปเฮิงเติบแล้วก็ว่าเออโอเคแล้วแล้วก็ ตั้งกล้องขอบคุณเพิ่นคักๆทั้ง่แม่ทั้งเบิดครอบครัวแล้วเนาะ
แม น แม่นเว้าโซ
โดย
ขอบคุณเพิ่นเพิ่น
เว้านำกันขอบคุณนำกัน
เฮาก็บอกเพิ่นอยู่พี่น้องเพิ่นก็ยังเออให้เก่งกว่านี้นิดนึงก่อนเพิ่นว่าแต่สิตั้งกล้องขอบคุณเพิ่น
แม่นเพิ่นสิ แม่นเพิ่นสิเอาครอบครัวเพิ่นมาตั้งกล้อง
เพราะว่าเฮาก็ยังเว้า บ่ค่อยเรียนบ่ค่อยได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
ยังอยากเป็น เก้อๆข้างๆอยู่
โอ้ยขนาดชะนีลิ้นมาเป็นปีแล้วก็ยังเว้าผิดเว้าถูก หาว่า เอฟ ซี ก็หัวหัวอันพอได้หัวแต่นำชะนีนี่แหล้วหาว่า เว้าผิดเว้าถูกอยู่ตลอด แม่นพี่น้องเอ้ย ชะนีก็เว้าแบบนี้แหละ เว้าอย่างอื่นเว้าสิเว้าหลายกว่านี้ก็เว้าบ่เป็น ยายบ่อยู่ ป้าๆไปหานั่งอยู่พู้นก็ได้กินน้ำกินใน
เนี่ย น้ำยังมานะตาย
เบิ่งเฮาสิถ่ายเบิ่งทางในเพิ่น ให้พี่น้องได้เบิ่งทางในว่าเป็นอะไร
วันนี้ละลายกว่าภาษาว่า
ไม่สั่นยังบ่ได้โอ๊ย เป็นเลย
โอ้พี่น้อง เออบ่ตายเจ้ามาดินน่ะเจ้าตรงอันนั้นพ้นเนี่ยบ่
แม่น
โอ้บ่
ตรงน้ำพ้นกันพ้นบ่มาเฮาก็จึงได้เอา
โอ้ลักษณะได้บ่ตาย ตรงอันน้ำพ้นเอาพี่น้องเอ้ยได้ก็มันยาก เพื่อเพิ่นสิแบบว่ามันบ่คือบ้านเฮานะน้ำก๊อกเพิ่นก็ได้ มันเป็นสางลงไปแล้วก็ได้ขึ้นมาเฮายังบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวเฮาสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อว่าน้ำเพิ่นใช้เพิ่น เพิ่นใช้แนวใดพี่น้องใช้ในครอบครัวเรือนซาน อันนี้เป็นสาบเรียบร้อยแต่ว่าตอนนี้ยังหมาน้ำอยู่ให้ดินมันหยบเพิ่นก็สิเท บ่ตายก็สิได้เท เพิ่นก็สิเฮ็ดไว้ทางเทิงผู้เอาไม้ขึ้นไปกาดกาดไว้ไว้ไว้วางของเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย น้ำก็ขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้ขึ้นหลายแล้ว เฮาก็สิขอลาคลิปเลยเนาะ ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่องชะนีป่าหน่อยเด้อฝากเบิ่งฝากชมหน่อยเด้อพี่น้อง สบายดี